ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ โอ้ยวันนี้ลงคลิปไปยาวๆยี่สิบกว่านาทีทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะเผื่อมีคนชอบดูคลิปยาวๆเพลินๆทุกคน เห็นไหมร่องรอย น้ำท่วมเริ่มหมดไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าก็จะมีบางซอยเนาะที่ยังมีขยะเล็กขยะน้อยอะไรประมาณนี้ฮะ วันนี้มีคนไปส่งข้อความบอกว่าน้องต้นข้าวไม่มีงานร้องเพลงนะจ๊ะวันนี้พักผ่อนหนึ่งวัน แต่วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่น้องมีงานร้องเพลงทุกวัน ก็โอเคเนาะ เออไม่เหนื่อยหรอมีทุกวันน่ะ จริงๆมีอาทิตย์ละวันสองวันก็น่าจะ โอเคแล้วเนาะ แต่คนเราพอร้องเพลงอะทำในตัวเองที่ชอบคนรอบข้างก็เขาเรียกว่าสมประโยชน์กันมึงเข้าใจปะ ก็ทำไปร้องไปแล้วก็ แถมได้เงินด้วยไง อ่าอันนี้มันดีไหมล่ะ ทำอะไรไปแล้วได้เงินน่ะ ถูกไหม เออแล้วทำอะไรไปเสียเงิน จะทำไปทำไมอ่ะ ถูกไหม เออ จะทำไปทำไมเสียเงิน ได้เงินสิดี มีกำลังใจถูกไหมมีคนรัก อ่ามีคนรักมากกว่ามีคนเกลียด โอ้ย เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนนะ ให้เห็นบรรยากาศ ได้ข่าวว่าโครงการคนละครึ่งกำลังจะกลับมา แต่ว่าไม่ได้คนที่ตกตกอะไรตกหล่นน่ะ ใช่ไหม อย่างอาจารย์ไฮโซเนี่ยตกหล่น ก็จะได้ สี่พัน แต่ตอนนี้อดแล้วฮะก็บอกว่าได้แค่ สองพัน เห็นไหม ถ้าเกิดไปลงอะนะฮะถ้าจะเอาอะ ก็จะไม่ให้ สี่พัน แล้วนะส่วนไอ้คนที่ได้ไปแล้ว สองพัน ก็จะได้อีก สองพัน ก็กลายเป็น สี่พัน แต่คนที่ยังไม่เคยได้ได้แค่ สองพัน ดูแล้วไม่ยุติธรรมเลยนะทุกคนเนาะ ว่าไหม คลิปนี้สั้นๆแล้วกันทุกคน ว่าดูร่องรอยน้ำท่วมสิ นี่ โอเคเนาะยามเย็นเดี๋ยวจะไปซื้อโรตีมากินทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกินข้าวขาหมูเพราะวันนี้เนี่ย ยุ่งมากไม่ได้กิน ไม่ได้ไปไหนนะฮะทุกคน ดูสิสวยไหม สวยนะร่องรอยน้ำท่วม เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าจ้า